สวัสดีเหล่า baby lovely และคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight Mobile หลังจากที่เรานั้นได้ลองเข้าไปเล่นเซิร์ฟ test ของเวอร์ชันยุโรปเมื่อ 2 ปีก่อน เราก็นับวันเวลารอเลยว่าเมื่อไหร่เนาะเมื่อไหร่จะเปิดให้คนไทยได้มาเล่นกันสักที จนสุดท้ายในปีนี้นะครับ NetEase เขาได้ไปทำการซื้อลิขสิทธิ์มาเปิดเองให้ได้เล่นกันแล้ว ตัวเวอร์ชันของ NetEase เนี่ยเรียกได้ว่าคงความสนุกและวิธีการเล่นของเวอร์ชันยุโรปไว้อย่างดี แถมยังปรับปรุงกราฟิกและระบบต่างๆให้ดีขึ้นอีกด้วย เฮ้ย คือไม่อยากจะพล่ามแล้วอะคือรอช้าอยู่ทำไมอ่ะมันต้องไปเล่นแล้วป้ารอมาตั้ง 2 ปีแล้วเนี่ย และแน่นอนครับผมฆาตกรที่ผมจะเล่นนั้นก็คงจะต้องเป็นรินยามาโอกะตัวนี้ตัวเดียวในใจเสมออยู่แล้วนะครับผมตัวละครที่ผมโปรดปรานมากที่สุด ตอนนี้เล่นมา rank 16 แล้วนะครับอีกตาหนึ่งก็น่าจะขึ้น 15 เลย ส่วนเรื่อง perk หรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็คงมีไม่ครบนะครับผมคงจะต้องเป็น perk เล็กๆน้อยๆอย่างนี้แหละเพราะว่าเรานั้นต้องรอเล่นทีหลังผู้เล่น Android ตั้ง 1 เดือนเต็มแน่โอ้โหและความซวยก็คือถ้าเกิดเราสุ่มไปเจอผู้เล่น Android ที่ perk เขานั้นเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว และเราเพิ่งจะมาเล่นใหม่ คือเราเสียเปรียบแน่นอน แต่แล้วไงครับผมก็เก่งอ่ะโทเทมคำสาปจะเป็นโทเทมที่เกิดอยู่ข้างเสา ซึ่งกระจายอยู่ตาม map โทเทมคำสาปนี้จะมีอยู่ 2 อันเท่านั้น และถ้าหากมีผู้รอดชีวิตไปทำการชะล้างโทเทมนี้ ผู้รอดชีวิตทุกคนจะติดสถานะปลอดกำบังเป็นเวลา 40 วินาที จะทำให้เรานั้นสามารถตีผู้รอดชีวิตให้ล้มได้ภายในครั้งเดียวอแลมเวอร์นักสะกดรอยกวาง เผยออร่าของผู้รอดชีวิตใกล้ตายเมื่อยืนอยู่ในระยะ 28 เมตรสำหรับคนที่หลงลืมอย่างเรา ความคับแค้น perk นี้ก็จะเป็นขาแมงมุมนะครับจับเป้าหมาย 1 คนของเรา ทุกครั้งที่เป็นการซ่อมเครื่องปั่นไฟจนสำเร็จเป้าหมายของเราจะมองเห็นออร่าของเราเป็นเวลา 4 วินาที และเราจะมองเห็นตำแหน่งของผู้รอดชีวิตทุกคนเป็นเวลา 3 วินาที และถ้าหากว่าเครื่องปั่นไฟถูกปั่นจนเสร็จสิ้นหมดแล้ว เป้าหมายของเราหนึ่งเดียวคนนั้น จะติดสถานะปลอดกำบัง และเรายังสามารถฆ่าเขาได้เลย โดยไม่ต้องเอาไปแขวน ประมาณนี้แหละครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานั้นได้ทำการเล่นไปสักพักจนสามารถเก็บ perk ดีๆได้ เดี๋ยวเราจะเอามาเล่นให้ดูกันอีกครั้งนะครับผม ส่วนวันนี้ก็คงจะต้องไปตามยถากรรมกันบ้างนะครับ Enjoy the game ครับผม ผู้เล่น Android ล้านเปอร์ perk เต็มกันแบบนี้ ลานเก็บของเก่าออโต้ฮาเวน มาเริ่มเกม ขอเจอ The Juker แบบตึงๆหน่อยนะครับ เหล่า survivor อุ้ยผมมีกระตุกด้วยนิดนึง แถวนี้มีเปล่า เพราะว่าผมเล่นลินแบบไม่ใส่เฮ้ย เจอคนพลาดหนึ่งอัตราจะว่าผมเล่นรินแบบไม่มีหูฟังนะครับผม เพราะว่าไม่มีหัวแปลงแบบ dongle มาแปลงอะนะเฮ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ยเนียนเหรอเนี่ย <laughs> คิดว่าเนียนเหรอเนี่ยคอเด็ด โอ้โห เสียงหัวใจไม่เต้นตึกตักตึกตักเลยเลยเหรอเรามาใกล้ขนาดนี้ ได้เลยละกัน นี่อยู่แถวนี้แถวนี้แถวนี้ เจอ กระซัว <laughs> เดี๋ยวเธอจะบ้าปะเนี่ย ล้มไม้บางทางตัวเอง What the fuck ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเข้าใจ เราก็เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะตอนเราเล่นเซอร์แล้วก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่า เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหปั่นกันมาเลยนะตรงนี้น่ะ เดี๋ยวเราฉีกไปเลยดีกว่า เมื่อเราแขวนตรงนี้ครับโอ้โห มันเอาเสร็จเลย ทางนี้ทางนี้ จ้าเอ๋ <laughs> จะไปไหนได้เราตรงเนี้ยนะ โอ้ข้ามหน้าต่างไปแล้วตรงนี้มันไม่มีไม้เล่นนะดิ ตรงนี้มันไม่มีไม้เล่นนะดิ เอาไปก่อนหนึ่งแผล ไม่มีทางไปแล้ว no problem อย่างน้อยคนนี้ก็เลือกใช้ object ได้เป็นนะ ปีนหน้าต่างเป็นซะด้วย <laughs> ศพแรกผ่านไป เสียงร้องนี่มันสมจริงเหลือเกิน เฮ้ย โอ้โหเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่อง ให้ตายเถิดผมชอบเวอร์ชัน mobile อย่างหนึ่งตรงที่ เรียกว่าไงถึงผมเล่นลินแล้วไม่มีหูฟังใส่มันก็ยังมีสัญลักษณ์มาช่วยได้ แบบว่าถ้าเกิดมีคนอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยมันก็มีสัญลักษณ์เด้ง ก็ทำให้เล่นง่ายไปอีกนะครับผมและ เหมือนจะมีรอยคนอยู่แถวๆนี้ฮัลโหล หวัดดีเม็กโทมัสอย่างนั้นเหรอคนคนนี้ โอ้โหชุดเท่ซะด้วยนะเราแต่งมาเป็นสาวดาวมหาลัยผู้ใส่ใจในการออกกำลังกายแต่ว่าเธอไม่น่าจะรอดแล้วนะ อุ้ยแต่ฉีกไปหาไม้ว่ะเดี๋ยวข้างหน้าแล้วมันมีไม้นะหยุดก่อน โอ้โหทันด้วย ขอบคุณสำหรับไม้ที่ล้มมาให้และฝั่งนู้นอย่าคิดว่าจะไม่เห็นหลบกันไปเลย ไม่ให้ซ่อม โอ้โหนี่มันเครื่องยอดนิยม มาน้องเรนกลับมาแล้วนะพี่เมกถึงเวลาขึ้นหิ้ง มาเลยไม่ต้องดิ้นนะครับผมยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บปวด ต่อมาเฮ้ยยังวนกลับมาซ่อมกันอีกเหรอเนี่ย ใช่ไหม เอ้าไม่เจอโอ้แสดงว่ายังซ่อมอยู่ตรงนั้นเหรอโอ้โหแล้วเดินอ้อมออกมาทำไมวะ โอ้โห เอาเดี๋ยวแล้วโดด <laughs> ลงมาทำไมเนี่ยฮัลโหล เดวิดคิง <laughs> โดดลงมาทำไม โอ้โห เปไหมไม้อันนี้เปไหม โอ้โหอ้อมกันยาวๆอ้อมกันยาวๆเอาสักทีเถอะ โอ้โห จะเปหรือไม่เปเนี่ยไม้เนี่ยบัตรลัดมันขึ้นแล้วอ่ะ โอ้ยเฮ้ย โอ้โหเดดฮาร์ดพับไม้ใส่หน้าอีก เฮ้ย ฝากไว้ก่อนนะ ขอพังเครื่องก่อนโอ้โหจะเสร็จแล้วด้วย จวนจะเสร็จแล้วเนี่ยไปไหนแล้วไม่รู้ปล่อยไว้ก่อนอุ้ยเดี๋ยว เสียงใครกันน่ะ นี่ฮัลโหล โอ้โหคลอเดตเธอวนกลับมาอีกแล้วนะอุ้ยแล้วทีเดียวล้ม โอ้โหมีคนไปพังโทเทมมาดิอย่างเงี้ยมีเวลา40วินาที ไป แขวนไว้ก่อนหายคนนึงเฮ้ยโอ้โหมันทั้งเป็นใจอะไรอย่างนี้ โอ้โหใครมือบอลไปพังโทเทมวะเนี่ย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง <laughs> โอ้โหแขวนอีกคนแล้วมันไปช่วยอีกคนลงมา เครื่องนี้จวนจะเสร็จแล้วอะ พังไปก่อน มันคือปาร์ตี้ family ถูกไหม มันช่วยกันแบบไม่ได้หายอกหายใจถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวลองกลับไปโซนอยู่แถวนั้นก่อนเผื่อว่าจะวิ่งกลับมาช่วยกัน โหแล้วเครื่องนี้แบบเสียวมากแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหแล้วกลับมาจริงๆเม็กโทมัสเม็กโทมัสเอาไปก่อนหนึ่งแผลน้ำเม็กโทมัสโอ้โหไปได้ไม่ไกลหรอกนะน้องเม็ก พี่ขอบอกตรงๆ หวัดดี <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความตายโอ้โหเปไม้แบบไม่คิดชีวิต เปแบบไม่มีอีโก้ กระทืบก่อน และก็คงไปได้ไม่ไกลจากนี่หรอกนะ อยู่ตรงไหน อุ้ยเดี๋ยว ไอ้เดวิดคิงกันเนี่ยเอ้ยแล้วเมคหายไปไหน จะมีมาพับไหมไม่พับนะ ไม่มาตุ้ม โอเคไม่มีเห็นมันล้มใส่ไม้แบบนี้ก็ดูเสียวๆอยู่เหมือนกันนะ หายไปไหนกันหมดแล้ว เราเหงานะครับ น้องลินบอกเหงาใจกลับมาดูเครื่องยอดนิยมแล้วเจออีกหนึ่งครับคอเด็กกับทั่วเข้าไป <laughs> วิ่งติดเฉย what the fuck ช่วยกันแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ไปไม่รอดแล้วนะคลอเดตโอเคคนอื่นก็ใช้ชีวิตไปก่อน เธอขึ้นไปแทนก็แล้วกันนะ แบ่งๆกันเล่นไปบ้าง แล้วใครมันไม่ยอมหนีวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> เดวิด โอ้โห คิดว่าอยู่ตรงนี้แล้วเนียนเหรอ โอ้โห ความจริงนายควรจะฉีกไปให้ไกล ที่สุดเท่าที่จะไปได้ แต่ถ้าว่านายรักเพื่อนเกินไปถูกไหม ฉันเชื่อมั่นว่าเป็นอย่างนั้น เฮ้ยแต่ว่ามันคนสุดท้ายแล้วนี่ถ้าเกิดเราแขวนเดวิดท่อก็จะเปิดถูกไหม มันก็เก็บไว้ก่อนละกัน การเก็บซ้ำไม่ใช่เรื่องที่รื่นเริงเท่าไหร่สำหรับ ฆาตกรอย่างผม เพราะฉะนั้นเราต้องเอาให้เนียบ เฮ้ยเดี๋ยว มี perk ดีนะครับผม เฮ้ยตรงนี้เป็นศพเดวิดแสดงว่าตรงนั้นและ เมื่อซ่อมเสร็จแล้วก็ต้องวนกลับมาช่วยเพื่อน ถูกไหมล่ะ <laughs> เจอรอยแล้ว นี่มาจริงมาจริง ฮิวกันอยู่แถวนี้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดินเลย อ๋อนี่มันไม่มีหูฟังมันก็อย่างนี้แหละนะแต่ว่า เธอไม่มีทางรอดแล้วเมกโทมัส นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเธอซึ่งไม่มีทางที่เธอจะรอดไปได้แล้ว บอกตรงๆ โอ้โหบัตรลัดขึ้นอย่างรวดเร็ว อยู่ตรงนี้ เรียบร้อย เหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว well played ครับผมคือ ฮีโอ้โหดิ้นอย่างแรง <laughs> คิดว่าจะหลุดได้เหรอมัน ไม่มีทางที่จะ หลุดได้แล้วนะคือเกมมันจบแล้วนะเม็กซ์เธอควรรับความจริงปัญหาสุดท้ายคือ เดวิดคิงอยู่ไหน <laughs> ชิปหายแล้ว แม่เมย เราทิ้งเดวิดคิงไว้ไหนอะ ตายตายตาย <laughs> เป็นผู้เล่นใหม่นี่มันลำบากจริงๆคือหลง map ประเด็นอะ จำได้ว่าทิ้งเดวิดคิงไว้ประมาณแถวประตูเหรอมั้ง เนี่ยเจอแล้วโอ้โหดีนะมี perk อยู่ด้วย โอ้โห คือพยายามจะคลานไปไหนอย่างนั้นเหรอ เกมมาจบแล้วนะ <laughs> กว่าจะหาเจอเฟสตั้ง 2-3 รอบ เรียบร้อย GGWP ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ ในครั้งต่อไปหวังว่าจะได้เจอกันอีกผมชอบในการที่ ทุกคนต่างก็รักเพื่อนกันหมดเลย นะ ฆาตกรไร้ปราณีโอ้โห นี่คือแปลไทยมาใช่ไหม ก็แหลมอยู่นะ <laughs> แรง15เรียบร้อยสวยงาม โอ้แล้วแต้มได้มาตั้ง 23,000 ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี โอ้ยเดี๋ยวเจอด่านเดิมเลยลานเก็บของเก่าออโต้ฮาเว่น <laughs> โอเคก็ถือว่า ดีเหมือนกันจะได้จดจำได้ว่าพื้นที่ด้วย ไม่ได้ remember เข้าไปในสมองส่วนลึกนะครับผมวิเดี๋ยวเราซ่อมกันตรงนี้เลยเหรอฮัลโหลโอ้โหมียึกยักยึกยงยึกยักกันไปก่อนดึงแผล ฮะอุ้ยเปไม้แบบไม่คิดชีวิต เปไม้แบบไม่มีอีโก้ ซ่อมกันไวเหลือเกิน ไม่ต้องซ่อม มา มีร่องรอยความผิดพลาดและมีรอยขีดข่วนตรงนี้ด้วยโอ้โหแล้วข้างหลังก็พลาดโอ้โหแล้วรอยเลือดมันชัดเจนมากเลยอะดิคุณอะไรก็ไม่รู้จักชื่อแล้วล่ะแต่ว่าคุณจะต้องโดนแล้ว โอ้ย โอ้หยุดการกระทำนั้นเดี๋ยวนี้โอ้โหเปไม้แบบไม่คิดชีวิตเลยทีเดียวเชียวป่านนี้เพื่อนบ่นแล้วมั้งน่ะ โอ้โหเออาเปเออาเป บ้าหรือเปล่า มา พิจารณาการกระทำของตัวเองซะ ลงมาไปเลยใต้ดินเนี่ย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ฝั่งนั้นก็ตูมตามตูมตามซ่อมกันพังเหลือเกิน เฮ้ยเดี๋ยว มีคนวิ่งมาช่วยเหรอ ใช่ไหม ใช่ปะโอ้โหนี่วิ่งตามกันมาเลย เดี๋ยวอี้ สวัสดีจ้า เธอนี่มันยังไงกันนะชุดแดงแปรดมาเลยโอ้ย ไม่ปล่อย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 ยังไงต้องเอาให้ได้แน่ๆ คนคนนี้ โอ้ยเดี๋ยวโดดกลับมาเหรอ <laughs> โดดกลับมาทำไมเนี่ย เดี๋ยว ไม่มีทางหนีแล้วเดี๋ยวอี้ ถอยกลับมามอบตัวดีกว่า นะ อุ้ยโอ้โหเปไม้ดีมากขอบคุณสำหรับแต้มการทำลาย จังหวะนี้จะไปไหนรอดล่ะเดี๋ยวอี้ บ้านหลังเนี้ยถึงเดอะจูเกอร์เขาให้ทำมาเยอะ แต่นาย พลาดอีกหนึ่ง step เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นคอเด็ดเวียไปก่อนนะ จังหวะนี้ หนึ่งคนรอดหนึ่งคนจะต้องอยู่ยังไงกี้จะช่วยจริงๆนั่นเหรอ แต่ถ้าเธอวิ่งแบบนี้เนี่ยจะว่าเธอไม่รอดแล้วล่ะนะ ลงใต้ดินด้วยกันเลยเป็นไงแล้วเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวอีตัวที่สอง เอาไปก่อนหนึ่งแผลนะ เดี๋ยวเกมมันจะจบไวเกินไป ไปเลยไปใช้ชีวิตกันก่อนขอแขวนคอเด็ดก่อนละกัน นะครับ รีบไปหาปั่นฟงปั่นไฟทำอะไรนู่นไป ไม่ต้องมาช่วยหรอกคนเหล่านี้ อยู่ตรงนี้ไปก่อนละกัน เพราะเหมือนว่าจะมีคนลงใต้ดินไปแทนแล้ว หวัดดี ตัวปลิ้นไปเลย แล้วมันคือยังไงนะหรือเดี๋ยวอี้ โอ้โหชุดแดงแปรดมาเลยนี่มันคือความท้าทาย แต่อ้าวเดี๋ยวหายไปไหนแล้ว กลับลงไปช่วยเหรออยู่นี่หรือเปล่า <laughs> คิดเอาไว้อยู่แล้วเชียว เสิร์ฟไปก่อนศพแรก ต่อไปก็นาย เดียวอี้ บังอาจใส่ชุดแดงมา เพื่อจะเป็นล่อตาล่อใจนี่ว่ามันคือความท้าทายถูกไหม มันคือความท้าทายใช่ไหม แต่อย่ามาท้าน้องรินนะทีหลังเนี่ย เข้าใจหรือเปล่ามีคนซ่อนตรงนี้ด้วยฮะ เหลือไว้เพียงร่องรอยเครื่องยอดนิยมหรือเปล่านั่นไง คลอเด็ด หลบไปเลย หลบไปเลย แล้วช่วยกันมาแบบครบครันทุกท่าน ว่าไง จะเล่นเชิงกันหรือเปล่า หวัดดีไอ้หมอนี่มันเป็นงานไหมเนี่ย ไม่น่าว่ะ อย่างนี้ต้องโดนแล้ว ผมว่าพวกคุณต้องเร่งมือกันแล้วล่ะนะ มันเหลืออีกตั้ง3เครื่องเนี่ย เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะจบสักทีมันจะออกไปได้ไหม มาช่วยกันอยู่เนี่ยแทนที่จะรีบปั่นไฟถูกไหมล่ะ กลับมาเช็คเครื่องนี้ก็เหลือไว้แต่เพียงร่องรอย ให้ตายเถอะอยู่แถวนี้หรือเปล่าคือมันวนกลับมาซ่อมอยู่เรื่อยๆแน่ๆแหละเครื่องนี้เพราะว่า มันเป็นเครื่องยอดนิยมอ่ะอยู่ที่โล่งหลบก็ง่าย มั้งนะนั่นไง ร่องรอยคนโดดหน้าต่างเหรอเดี๋ยวคลอเด็ด จะวนกลับมาช่วยเพื่อนอย่างนั้นน่ะเหรอ ถามจริงๆนะครับผมเอาไปก่อนหนึ่งแผลนะ ให้ไปก่อนหนึ่งแผลนะ ยังไงเรามาช่วยกันจริงๆโอ้โหเรียกว่าฉีกให้กันมันคือการทำงานกันแบบทีมเวิร์ก ทีมเวิร์กใช่ไหม นี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำอะไรฮิวเหรอโอ้โหฮิวตัวเองอยู่ แต่ในที่แบบนี้ไม่ได้นะ โดนไปเฟส2แล้วนะ เป็นไงใครบอกรินไม่ใส่หูฟังมันจะเล่นไม่ได้ มันก็ได้อยู่นั่นแหละนะ พบร่องรอยแห่งความผิดพลาดอยู่แถวแถวนู้น ยังไงกันอุ้ยเสร็จไปแล้วอีกหนึ่งเครื่อง เดี๋ยวเพิ่ง2เครื่องเท่านั้น เดี๋ยวฉีกมาเอาฝั่งที่มีคนเยอะมากกว่าละกันนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเสียงแรงไปนะ ทำเสียงแรงเกินไปนะคลอเดต ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ต้องโดนสักหนึ่งแผลก่อน หรือเราอาจจะเก็บเลยก็เป็นได้ ดูก่อนละกัน เฮ้ยเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวจะ72แล้วเนี่ยทำไมหันกลับมา โอ้โห ดิ้นแรงมากไอ้บ้าบอ เรียบร้อยอุ้ยเดี๋ยวอี้เฟสสุดท้ายแล้วเหรอ โอ้เรียบร้อยไม่ได้นับเลย <laughs> แขวนมันเหลือเกิน มา คลอเดตนี่เฟสสุดท้ายของจริงแต่ว่า เหมือนเดิมครับผมถ้าเราแขวนคลอเดต ท่อก็จะเปิดและอีกคนก็จะสามารถหนีออกไปได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็วางไว้ก่อนเลยนะครับผม เราต้องหาคนสุดท้ายก่อนซึ่งโอ้โหเป็นแมงมุมด้วยอะถ้าเป็น Save the Best for Last ก็คงจะแบบว่า สวยเลยอะ <laughs>
Where is everyone hiding?
แหมเฮ้ยเจอร่องรอยความผิดพลาดแล้วยังไงต่อเรียบร้อยปาดเข้าไปเต็มๆหน้าแล้วมันไม่มีทางรอดแล้วนะเดียวอี้ หันกลับมามอบดีกว่าวิ่งไปก็เท่านั้นเอง อุ้ยเดี๋ยวโอ้โห <laughs> รอดไปได้แค่จังหวะเดียวเท่านั้นเหรอนะ จบกัน ดีคนนี้ดูไม่ดื้อเลยอ่ะคือรู้แล้วว่าชะตากรรมยังไงมันก็จบแล้ว <laughs> ดีถือว่ารู้งานนะจ๊ะ จะลองเสี่ยง 4% ดูก็ได้นะแต่สุดท้ายแล้วก็คงไม่รอดอยู่ดี เมื่อมีรินยามาโอกาสที่โหดเหี้ยมขนาดนี้อยู่ในแมปนี้เอาวะ คนคนนี้มันขี้โม้จังวะ <laughs> มาจบกันที เซิร์ฟ สุดท้ายคลอเดตเป็นคนสุดท้าย ก็งามอยู่นะ ชอบอารมณ์ตอนจบเกมอะมันแบบ <tsk> ฟินมากเสียงที่แบบ ทุกอย่างดูสูญสลาย 2 ขีด เอ้ย ก็มาดิครัชแน่นอนว่าผลงานมันต้องเยี่ยมยอดอยู่แล้วโหแล้วแต้มได้มา 22,422 22 แล้ว <laughs> โอเคสำหรับนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมน้องรินมาจนมันถึงตอนจบนะครับผมทั้ง2แมตช์เลย โดยรวมแล้วเกมนี้ก็ถือว่าสะสมใจผมอยู่นะ เพราะว่ารอมาตั้ง 2 ปีเต็ม แต่ว่าขัดใจนิดนึงตรงที่เครื่องกับตัวเกมมันยัง optimize กันไม่ค่อยได้นะครับผมต้องรอทางตัวเกมนั้น patch ออกมาสัก 2-3 patch น่าจะดีขึ้นนะครับ เรื่องของการใช้ทรัพยากรเครื่องที่หนักเกินไปนะครับ มาแรกๆเหมือน PUBG New State เลยครับ เล่นไปแค่ตาเดียวนี่คือเครื่องร้อนสุดๆแล้วผลาญแบตไปอย่างมากเลย แต่ทุกวันนี้ PUBG มันหายแล้วนะ ผมเล่นไป 4-5 ตาก็ไม่มีอาการร้อนให้เห็นเลย แต่ว่าตัวเกมนี้ก็คงจะต้องรอการ patch ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ กว่าจะหายก็ต้องรอกันนิดนึง แต่สุดท้ายแล้วตัวเกมสนุกมาก อิ่มหนำสำราญสมการรอคอย และขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาถึงตอนนี้นะครับ Have a nice day see you around ครับผม บาบุย